ดูความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลโลกในส่วนของเยาวชนชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีครับทางนักเตะทีมชาติเม็กซิโกนั้นก็มั่นใจว่าจะคว้าแชมป์เยาวชนโลกในปีนี้ในบ้านเกิดของตัวเองครับ ความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีครับนัดชิงชนะเลิศก็จะแข่งขันในเช้าวันจันทร์นี้ตามเวลาในประเทศไทยครับตอนนี้ขุนพลจังโก้เม็กซิโกครับก็กำลังฝึกซ้อมและก็ติวแท็กติกอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียวครับโดยบรรดานักเตะแกนหลักของเม็กซิโกไม่ว่าจะเป็นอันโตนิโอบริเซียโนหรืออีกหนึ่งมิดฟิลด์อย่างฮอเก้เอสปูริเคตานั้นก็ออกมาแสดงความมั่นใจครับว่าพวกเขานั้นมีดีพอที่จะเอาชนะอุรุกวัยในนัดชิงชนะเลิศครับหลังจากที่รอบตัดเชือกนั้นก็แซงเอาชนะเยอรมนีในนาทีสุดท้ายครับผ่านเข้ามาชิงชนะเลิศได้สำเร็จโดยบรรดานักเตะเม็กซิโกก็หวังว่าแฟนๆชาวจังโก้ในสนามอัสเตกาครับสนามระดับตำนานของเม็กซิโกนั้นจะเป็นผู้เล่นคนที่ 12 ที่จะช่วยทีมให้เอาชนะอุรุกวัยคว้าแชมป์ฟุตบอลเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีในปีนี้ให้ได้ครับสำหรับนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเจ้าภาพเม็กซิโกจะเจอกับอุรุกวัยก็ตรงกับช่วงเช้าตามเวลาในประเทศไทยในวันจันทร์นี้ครับ จากวง